หรือจุดที่ข้อมูลมันรั่วไหล ไม่ใช่สาขาญี่ปุ่น
คว้าความสุข โอ้โห คว้าความสดชื่น เต็มรสผลไม้ ดีโดสดชื่นสะใจวาบวาบ
ขบวนการจอมโจรลูแปงเรนเจอร์พร้อมออกปฏิบัติการแล้วกับมินิพลาลูแปงไคเซอร์สุดเท่แถมฟรีหุ่นประกอบมินิพลาลูแปงลิขสิทธิ์แท้จากบันไดสะสมให้ครบห้าแบบแล้วรวมร่างเป็นหุ่นยนต์มินิพลาลูแปงไคเซอร์ตัวใหญ่ได้หนึ่งตัวหาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น โอกาสคว้าทองมาแล้วการ์ตูนคลับแจกจริงแจกสร้อยคอทองคำคว้าโทรศัพท์กดดอกจันสี่เก้าแปดดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกก็จะมีสิทธิ์ลุ้นได้เป็นเจ้าของสร้อยคอทองคำหนักสองบาทจำนวนสามรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท กดเลยดอกจันสี่เก้าแปดดอกจันเก้าเก้าสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบมิถุนายนนี้มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ทดสภาพต่อความ